สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ สินค้าของเราที่เป็นเกี่ยวกับสุขภาพและร่างกายนะคะ วันนี้เราจะ มีโปรโมชั่นให้ เพื่อนๆสาวๆที่อยู่ในเยอรมันนะคะ อันดับแรก อันนี้นะคะ กาแฟของเป้ยปานวาด เราขายอยู่ที่กล่องละ 20 ยูโรนะคะ แต่วันนี้นะคะ จนถึงสิ้นเดือนมกรานะคะ เราจะขายอยู่ที่ 3 กล่องนะคะ 3 กล่อง 50 ยูโรนะคะ 10 ยูโรก็คือ ลดลงนะคะ 3 กล่อง 50 นะคะ ปกติ 60 นะคะ ไม่รวมส่งนะคะ 3 กล่อง 50 ยูโรนะคะ อันนี้ 1 เซตนะคะ จนถึงสิ้นเดือนมกรานะคะ สิ้นเดือนมกรา ชามาลีนะคะ 15 ยูโร 1 ซองนะคะ เราขายอยู่ที่ อันนี้นะคะ 3 ซองเนี่ย 45 เราขายอยู่ที่ 40 ยูโร ลดมา 5 ยูโรนะคะ อันนี้นะคะ เราจะขายเป็นเซตนะคะ สั่งก่อนนะคะ สั่งก่อนปีใหม่นี่คือดีนะคะ เพราะว่า สั่งตอนนี้มันก็คือดีนะคะ ช่วงนี้ก็มี คนส่งพัสดุเยอะมาก อาจจะได้ล่าช้าไปนิดนึงนะคะ แล้วอันนี้นะคะเราเหลืออยู่แค่นี้นะคะ ยาลดนะคะของปณิตานะคะของพี่เอนะคะ เหลือ2กล่อง กล่องละ20นะคะ 2กล่องอันนี้เราเอาไป35เลยค่ะ เซตนี้นะคะ ขายแยกก็คือ20แต่ก็คือเราอยากขายออกไปแบบ ทั้งคู่เลยเนาะเราก็จะได้สั่งใหม่มา2กล่อง35นะคะ มีแค่2กล่องนะ เหลือ2กล่อง ส่วนอันนี้เหลือ4กล่องนะคะ เหมือนกันค่ะ2กล่อง35ถ้ากล่องเดียวคือ20ยูโรนะคะไฟเบอร์เฮ้ยเมื่อวานคือดีมากเลยอะเมื่อวานเราไปกินบุฟเฟ่มาเนาะ แล้วก็จัดไป2ซองที่แรกอะ <laughs> ก็คือตอนเนี่ย เช้ามาก็คือพุงยุบเลยนะ เห็นนะพุงยุบอะคือ เมื่อวานไปกินบุฟเฟ่มาเนาะก็จัดไปก่อน1ซอง พร้อมกับการทานที่ร้านนะคะพอเสร็จปุ๊บเฮ้ยวันนั้นก็คือเมื่อวานอ่ะก็คือกิน ทานเยอะมากก็เลยแบบว่าเอ้ยเอาอีกซองหนึ่งจัดอีกซองตื่นเช้ามาก็คือโล่งเลยนะคะ เหลือ4กล่องนะคะ2กล่อง35ยูโรนะคะ อันนี้ไม่รวมส่งนะ ลดแล้วนะคะ ไม่ใช่ไม่ลดนะคะ ลดแล้วนะคะ อันนี้จัดเต็มๆเลยค่ะ เห็นปะเฮ้ย แต่กาแฟเนี่ยก็คือมาเรื่อยๆนะกาแฟน่ะถามว่าลดจริงไหมลดได้นะกาแฟ คุมหิวข้ามวันนะคะ ราคานี้ในยุโรปในเยอรมันนะคะไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยนะคะ ใครสนใจทักมานะคะ พร้อมส่งค่ะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ สิ้นเดือนมกรานะคะ มีแค่นี้นะคะ สิ้นเดือนมกราราคานี้นะคะ